ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ Line @INBLACK เติมเกม ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ทุกคนจะทำการคาดการณ์แพ็คของ Player of the Week อีกหนึ่งรูปแบบนะครับ ก็คลิปที่แล้วทำการพูดถึงการ์ดเขียวไปแล้วนะครับ ก็คลิปนี้พูดถึงการ์ดม่วงกันบ้างแล้วกันนะครับ ก็จะมีใครกันบ้าง เรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับ ก็เรามาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้ทำการคาดการณ์แพ็คของ Player of the Week การ์ดสีม่วงคนหรือว่า UEFA Champions League นะครับ ก็มีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับ มีมาทั้งหมด 11 คนเลยด้วยกันนะครับสำหรับการคาดการณ์จากสื่อต่างประเทศคนก็นำทัพโดยเออร์ลิงเบราฮาแลนด์ครับทุกคนลูก้าโมริชนะครับกราเบียลมาติเนลลี่เลรอยซาเน่ทุกคนอังเดรโอนาน่านะครับอีวานิวสันครับทุกคนคิมิเนสนะครับแล้วก็ต่อด้วยนักเตะดาวรุ่งจาก FC บาร์เซโลนาก็มานะครับก็สมมุติว่าถ้ามาตามนี้นะครับทุกคนอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาดูทางฝั่งของค่าพลังเวตันคร่าวๆกันบ้างแล้วกันนะครับว่าจะมีใครค่าพลังตันเท่าไหร่กันบ้างนะครับเริ่มมาที่คนแรกทุกคนมาตำแหน่งของกำลังเซนเตอร์แบ็กจากนาโปลีนะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 90 และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ 93 เลยนะครับ ต่อมาคนที่ 2 เป็นดาวรุ่งจาก FC บาร์เซโลนานะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 91 และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ 94 เลยนะครับ ต่อมาคนที่3ทุกคน มาตำแหน่งของกำลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า CB จากเซบียนะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 92 และเมื่อ boost อยู่ที่ 95 นะครับ คนต่อมาเป็นนักเตะกองหน้าตัวเป้าทุกคนก็คือคิมิเนสนะครับ ค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 95 เลยทีเดียวนะครับ และต่อมาเป็นนักเตะจากปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับตำแหน่งของกองกลาง CMF นะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 92 และเมื่อ boost อยู่ที่ 95 เลยนะครับ คนต่อมาเป็นคนตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าจากปอร์โต้นะครับนั่นก็คืออีวานิวสันครับทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 96 นั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นอังเดรโอนาน่าจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 94 และเมื่อ boost อยู่ที่ 97 นะครับสำหรับอังเดรโอนาน่า ต่อมาเป็นเลรอยซาเน่นะครับตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งซ้ายครับทุกคน ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 94 และเมื่อ boost อยู่ที่ 97 นะครับ ต่อมาเป็นนักเตะจากปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับก็คือกราเบียลมาติเนลลี่ครับทุกคน ค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 98 เลยทีเดียวนะครับสำหรับกราเบียลมาติเนลลี่ ต่อมาเป็นนักเตะวัยเก๋าอย่างลูก้าโมดริชจากเรอัลมาดริดนะครับ ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 96 และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ 99 เลยนะครับ ปิดท้ายด้วยเออร์ลิงเบราฮาแลนด์นะครับ มาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าทุกคนค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 97 และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ 100 เลยนะครับสำหรับเออร์ลิงเบราฮาแลนด์ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการคาดการณ์แพ็คของ Player of the Week การ์ดสีม่วงหรือว่า UEFA Champions League นะครับก็สมมติว่าถ้ามาตามนี้นะครับทุกคนอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับ และต่อมาก็ทางฝั่งของอีเวนต์การแจกฟรีนะครับวันนี้ก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการแจกทองฟรีนะทุกคนไอเทมอัพเลเวลไอเทมอัพสกิลนะครับรวมไปถึงการเปิดแพ็คฟรีอีกหนึ่งครั้งนะครับทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.